คณะผู้บริหารมหาวิทยาลัยแม่โจ้เยี่ยมชมงานวันเกษตรแห่งชาติ เมื่อวันอาทิตย์ที่ 18 กุมภาพันธ์ 2559 ดร.อำนวย ยศสุข นายกสภามหาวิทยาลัยแม่โจ้ พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร และแขกผู้มีเกียรติของมหาวิทยาลัย เดินทางมาสักการะศาลเจ้าแม่โจ้ และเยี่ยมชมนิทรรศการและบูธในงานวันเกษตรแห่งชาติ ซึ่งจัดโดยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร่วมกับจังหวัดเชียงใหม่ และมหาวิทยาลัยแม่โจ้ ซึ่งงานวันเกษตรแห่งชาติจัดขึ้นเป็นวันที่ 2 มีประชาชนทั่วทุกสารทิศให้ความสนใจเข้ามาเยี่ยมชมกันเป็นจำนวนมาก โดยงานจะจัดไปจนถึงวันที่ 6 มีนาคม 2559 ณ มหาวิทยาลัยแม่โจ้ จังหวัดเชียงใหม่ครับ
อยากจะเรียนเชิญ พี่น้องประชาชนนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องประชาชนชาวเชียงใหม่ ได้กรุณามาเยี่ยมชม งานวันเกษตรแห่งชาติ เกษตรแห่งชาตินะครับ ที่จะมาชุมนุม ทั้งวิชาการด้านการเกษตร ทั้งความรู้ด้านการเกษตร ทั้งการประกอบอาชีพการเกษตร ทุกอย่างที่เกี่ยวกับการเกษตร แล้วก็อุตสาหกรรมการเกษตรด้วยนะครับ อยากจะเชิญชวนพี่น้องชาวเชียงใหม่ ให้มาดูว่ามันก้าวหน้าไปแค่ไหนอย่างไร และมันมีวิชาการที่ให้ความรู้แก่พวกเราได้มากน้อยแค่ไหน รวมทั้ง มีวิวัฒนาการต่างๆที่ได้ก้าวหน้าไปมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในมหาวิทยาลัยแม่โจ้ขณะนี้ มีทุกอย่างที่จะให้พี่แม่พี่น้องประชาชนชาวเชียงใหม่ และชาวประชาชนใกล้เคียง และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนักท่องเที่ยวนะครับ ได้กรุณาแวะมาชม งานวันเกษตรแห่งชาติที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้ครับ ที่นี่ไปชุมนุม การเกษตรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในรอบปีนะครับ
ขอทุกท่านนะครับได้มาเที่ยวชมงานวันเกษตรแห่งชาติที่แม่โจ้ในครั้งนี้นะครับ ท่านจะเห็นสิ่งมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้น ในงานนี้นะครับ โดยเฉพาะต้นไม้ใบหญ้านะครับ พืชพันธุ์ต่างๆ มากมาย และที่สำคัญคือมีเรื่องของเทคโนโลยีที่สามารถจับต้องได้ งานนี้นะครับ หลายท่านอาจจะเห็นแล้วจะบอกว่าไม่น่าเชื่อว่าจะมีสิ่งดีๆ ในงานนี้นะครับ ผมอยากจะให้ทุกท่านนะครับ แวะเข้ามานะครับ งานนี้ท่านจะนำไปเป็นประโยชน์ได้อย่างแน่นอนครับ